สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนันพาเด็กๆมาแวะกินข้าวนะคะ ที่หาดแม่ลำพึงนะคะ ชื่อร้านยินดีซีฟู้ดนะคะ อาหารก็อร่อยดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายนันจะให้ดูว่าเด็กๆเขากินอะไรกันนะคะ แล้วก็จะดูบรรยากาศของทะเลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สองสาวนะคะ Enjoy Eating นะคะ มีอาหารหลายอย่างเลยค่ะ แต่ยายนันก็ไม่ค่อยหิวนะคะ แต่เด็กๆเขาก็หิวกันนะคะ อันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอด อันนี้อะไรนะลูกทอดมันเหรอ อันนี้ทอดมันนะคะ ก็ปลากระพง ปลาอะไรนะลูก
ปลาทอดน้ำปลา
อ่า ทอดน้ำปลา ยำกุ้งสดก็จะหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะได้ทำคลิปเนาะ ตอนจะหมดแล้วก็นึกขึ้นได้ เดี๋ยวยายนันจะพาไปชมบรรยากาศของทะเลนะคะ ที่นี่คนไม่เยอะนะคะวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเนี่ยประมาณสิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า ของวันอาทิตย์ที่สิบสามนะคะ เพื่อนๆ ไปเราเดินไปชมบรรยากาศชายหาดนิดนึงค่ะ แต่ตอนนี้แดดกำลังแรงเลยค่ะ คลื่นก็กำลังดีนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวย ยายนันไม่ได้มาเที่ยวนานมากแล้วค่ะเพื่อนๆ เราต้องมาเดินตอนเย็นๆเนาะ แดดร่มลมตกมาเดินก็น่าจะโอเค เมื่อวานนี้ยายนันไปพักที่หาดอะไรอีกที่หนึ่งอ่ะไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นหาดแบบไม่ไม่ยาวขนาดนี้นะคะ น่าจะเป็นหาดส่วนตัว ซึ่งไปนอนที่นั่นคืนหนึ่งนะคะ เป็นรีสอร์ทชื่อริมทรายหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ตอนเช้า จริงๆแล้วเพื่อนๆเขาอยู่กันต่ออีกคืนหนึ่งแต่ยายนันไม่อยู่นะคะ เด็กๆก็อยากกลับ ก่อนกลับก็เลยแวะมากินข้าวที่หาดแม่ลำพึงนะคะ คนน้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนั้นสองสาวนะคะ นั่งกินอยู่ บ่ายๆเย็นๆคนน่าจะเยอะขึ้นนะคะยายนันก็ไม่ค่อยรู้ว่าปกติแล้วคนเขาเยอะกันไหม แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ทะเลสวยมากเลย นะคะ ให้ชมบรรยากาศกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวยายนันก็จะไปนั่งกินต่อ เสร็จแล้วก็จะพากันตีรถกลับเลยนะคะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คือจะกลับแต่ก็ยังเหมือนไม่อยากกลับนะคะ เพราะว่าความสวยของทะเลเนาะ เราก็เป็นคนชอบทะเล แต่เราไม่ชอบเล่นน้ำทะเลนะคะ แดดค่อนข้างแรงนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ค่อนข้างแรงธรรมดาก็แรงมากเลยแหละค่ะ ไม่อยากจะออกจากตรงร่มตรงนี้เลยนะคะ นะคะ คนมีคู่ต้องมานะคะ บรรยากาศดีค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ค่ะ เดี๋ยวยายนัน เดี๋ยวจะไปกินต่อแล้วนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนันด้วยนะคะ เดี๋ยวว่างแล้วยายนันจะกลับไปนะคะทุกคน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Barely I need you now. I need you now.